ใครที่ชอบบ้านที่ปลูกบนที่ดินส่วนตัวไม่ได้อยู่ในโครงการ แนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ในซอยโชคชัย สี่ แปดสิบแปด ค่ะ อยู่ในโชคชัย สี่ แปดสิบแปด เข้าเข้าซอยมา ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงบ้านหลังนี้แล้ว บ้านหลังนี้เจ้าของซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกสร้างเองตามแบบที่ตัวเองชอบนะคะ ค่อนข้างจะเป็นมินิมอลค่ะนะคะ แล้วก็วัสดุงานออกแบบเนี้ยบทุกจุดเลยทีเดียว พื้นที่บ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยหกสิบหก ตารางเมตร รายละเอียดเยอะมากเลยทีเดียว บ้านหลังนี้นะคะ ใครสนใจเป็นที่อยู่อาศัยก็ดี หรือจะทำเป็นออฟฟิศ Home Office แนะนำเลยทีเดียว อ่ะ เราไปดูจุดแรกทางเข้าหลักของบ้านหลังนี้นะคะ นี่ประตูไม้แท้อย่างดีนะคะ และก็ตรงนี้วงกบนี้นะคะ เป็นสแตนเลสค่ะ เปิดประตูเข้าบ้านไปเลยนะคะ โอเค เชิญค่ะ เข้ามานะคะ พื้นชั้นหนึ่งนี้เป็นไม้จริงค่ะ ทั้งชั้นเลยทีเดียวนะคะ built-in ไว้เรียบร้อย แต่งด้วยโทนสีเทาขาว ห้องนี้จะเป็นห้องโล่งๆ ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัย ก็อาจจะเป็นห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น ดูทีวี สังสรรค์ ห้องคาราโอเกะก็ได้ แต่ถ้าทำเป็นออฟฟิศหรือสตูดิโอ ทำเป็นสตูดิโอเหมาะเลยทีเดียว เพราะว่าแสงเข้ารอบทิศนะคะ แสงสวย อันนี้แนะนำเลย จากห้องนี้นะคะ เดินไปอีกห้องหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีประตูกั้นไว้แบบนี้นะคะ มีประตูกั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะพามาดูนะคะ เดินเข้ามาเนี่ย ซ้ายมือจะเป็นทางขึ้นชั้นสอง แต่เดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขากั้นด้วยประตูบานเฟียมค่ะ นี่ประตูบานเฟียมที่ปิดไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นออฟฟิศ เราปรับปรุงตรงนี้นะคะ เป็นห้องประชุมก็ได้นะ เป็นห้องทำงานก็ได้ หรือถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยตรงนี้เนี่ยเหมาะจะเป็นที่สังสรรค์ในครอบครัว ตั้งโต๊ะอาหารใหญ่ๆ ประมาณ แปด ที่ สิบสอง ที่ได้สบายเลยนะคะ และตรงนี้ก็ built-in Built-in ไว้แล้วนะคะ ไว้ติดตั้ง ทีวีก็ได้นะคะ นี่ built-in ไว้แล้วทุกส่วนนะคะ โทนสีเทาขาวสวยงามมากนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ เหมาะสำหรับเป็นส่วนเตรียมอาหาร เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาทำช่องให้ติดตั้งตู้เย็นขนาดใหญ่ไว้ละ และส่วนนี้ก็เป็นส่วนเตรียมอาหารสำหรับห้องห้องครัว ห้องครัวอยู่ด้านนอกที่จะส่งอาหารเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่คือส่วนที่อเนกประสงค์เลยทีเดียวนะคะ และจากตรงนี้เนี่ยเดินออกไปนะคะ ก็จะมีประตูบานเฟี้ยมอีกนะคะ ที่เป็นส่วนกั้นระหว่าง ส่วนรับประทานอาหารด้านใน และส่วนครัวที่สามารถสามารถทำครัวหนักๆได้เลยนะคะ เตรียมไว้แล้ว built-in ไว้แล้วนะคะ นี่คืออ่างล้างจาน top เป็นหินอ่อนนะคะ เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็เตาแก๊สเตก้านะคะ ติดตั้งไว้แล้ว เครื่องดูดควันของเตก้าติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ built-in นะคะ ตู้เก็บของทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบน ชนชนผนังชนเพดานเลยสามารถเก็บของไปได้นะคะ พื้นเนี่ยนะคะก็ เป็นเกรนิโตอย่างดีลายหินอ่อนนะคะ อย่างจุดเนี้ยทำครัวเสร็จก็สามารถที่จะส่งเข้าไป ตรงนี้ได้เลยนะคะ และตรงครัวเนี่ยออกไปหลังบ้านได้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกหลังบ้าน จะพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านอยู่อาศัย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนข้างล่างได้นะคะ นี่อยู่ตรงจุดนี้ค่ะ เป็นห้องนอนด้านล่างได้ หรือถ้าเป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นสตูดิโอ อันนี้อาจจะเป็นห้องทำงานของผู้จัดการก็ได้ เห็นไหมคะ มีห้องโล่งๆ อเนกประสงค์ได้อีกห้องหนึ่งนะคะ ข้างๆเนี้ยนะ ที่ต้าบอกว่าเหมาะจะเป็นสตูดิโอหรือว่าเป็นออฟฟิศเพราะว่าข้างๆเนี้ยเขาเป็นสตูดิโอโยคะค่ะ โอ้โห นะ และชั้นล่างนี้นะคะ ก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ห้องน้ำนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีมีทั้งส่วนอาบน้ำนะคะ มีทั้ง ชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าเรียบร้อยค่ะ นี่คือส่วนห้องน้ำในชั้นหนึ่งนะคะ ส่วนห้องน้ำในชั้นหนึ่งนะคะ และชั้นหนึ่งก็ยังมีอีกห้องหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ แล้วก็มีตู้เมนไฟฟ้าอยู่ในห้องนี้ ห้องนี้ก็กว้างทีเดียว อเนกประสงค์เก็บของได้ ถ้ามีแม่บ้านก็ให้เขาเก็บของได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นออฟฟิศเนี่ย ห้องนี้ใช้เก็บอุปกรณ์ในการทำงานของออฟฟิศได้ นี่คือส่วนชั้นหนึ่งในบ้าน เดี๋ยวจะพาขึ้นชั้นสองกันเลยนะคะ และข้างล่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่อเนกประสงค์มากมาย และก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไป ขึ้นบันไดไปชั้นสองนะคะ ตรงใต้บันไดก็จะมีห้องเก็บของ นี่บันไดนี่คือสวยมากอะค่ะ สวยมากได้จะให้ดูนะคะว่าลูกนอนเนี่ยนะคะ กว้างทีเดียวค่ะ บางคนบอกว่าถ้าทำลูกนอนแคบเกินไปเนี่ยมันจะเดินไม่ค่อยสะดวก แต่นี่เห็นไหมคะ ลูกนอนมันกว้างเนี่ยวางได้เต็มเท้าเลย และพื้นบันไดนี่เป็นไม้จริงนะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่กระจกอะคริลิกแข็งแรงมากนะคะ ราวจับบันไดไม้แท้ค่ะ เดินขึ้นมาข้างบนเห็นไหมคะ ช่องแสงแสงส่องเข้าบ้านสว่างทีเดียวค่ะ นี่เดินเข้ามานะคะ ชั้นสอง โอ้โห พื้นไม้จริงอีกแล้วนะคะ บ้านนี้ เจ้าของนี่คือว่าทุ่มทุนสร้างจริงๆเลย พอขึ้นมาเนี่ยก็เป็นส่วนโถงกว้างๆ ด้านหน้าหนึ่งห้องนอน ด้านหลังสองห้องนอน พาไปดูห้องนอนด้านหน้าก่อนนะคะ ห้องนอนด้านหน้าเนี่ยนะคะ เปิดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นห้องนอนที่ built-in ไว้แล้วเรียบร้อย โต๊ะแต่งหน้านะคะ ที่วางที่ติดตั้งทีวีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ตั้งเตียงค่ะ ห้องนอนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเพนท์เฮาส์ย่อมๆเลยทีเดียวนะคะ มีตู้เสื้อผ้าที่ built-in ไว้แล้วเรียบร้อยในห้องนอนในนี้ เป็นห้องนอนด้านหน้า ห้องนอนใหญ่เลยทีเดียว เป็น master bedroom ก็ได้นะคะ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้แล้ว built-in นี่ค่ะ โต๊ะแต่งหน้าไว้แล้วเรียบร้อย ติดตั้งไว้แล้วสำหรับที่เราจะติดทีวี แล้วก็อันนี้ก็คือตั้งเตียงนอนนะคะ นี่คือห้องนอนด้านหน้านะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเหมาะกับใคร ก็น่าจะเหมาะกับคนที่อาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ที่ไม่สะดวกที่จะมีห้องนอนที่มีห้องน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยเขาจะสร้างห้องน้ำไว้ด้านนอกค่ะ คือห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าห้องนอนนะคะ อย่างเงี้ย อย่างห้องนอนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านหน้าค่ะ นี่ ห้องน้ำก็มี shower นะคะ มีสุขภัณฑ์พร้อมเรียบร้อยแล้ว Master Bedroom นี้ถือว่าใหญ่ทีเดียว เพราะว่าแบ่งเป็นสัดส่วนสองห้องชัดเจน ด้านหลังนี้นะคะ นี่คือส่วนด้านหลังของชั้นสองของบ้าน ฝั่งนี้ที่เราเห็นนะคะ คือห้องน้ำ ฝั่งนู้นคือห้องนอนอีกห้อง และห้องนี้คือห้องนอนใหญ่ค่ะ พาไปดูห้องนอนใหญ่ คือนี่ใหญ่จริงๆอะค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ นี่เขาทำเป็น step ขึ้นด้วย นี่จะต้องค่อยๆเดินเห็นไหมคะ ถ้าใครชอบนอนแบบนี้เป็น step ขึ้นนะคะ แล้วเราก็ตั้งที่นอนตรงนี้ อาจจะเป็นฟูกหนาๆ ไม่ต้องมีเตียงก็ได้ เพราะเขาทำ step ไว้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อย built-in ตู้เสื้อผ้าไว้แล้วนี่นะคะ เราก็ตั้งฟูกใหญ่ๆ นอนสบายไว้นะคะ แล้วก็นี่ตู้เสื้อผ้าเรียบร้อย built-in ไว้ละ เต็มพื้นที่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตู้เสื้อผ้า อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็ติดตั้งทีวีได้เตรียมไว้แล้วนะคะ เนี่ยแล้วก็มี step เดินลงมา อ่าแต่งตัวเสร็จแล้วนอนแต่งตัวเสร็จแล้วก็มาแต่งหน้าอยู่ตรงนี้อือแสงดีเลยทีเดียว นี่คือห้องนอนใหญ่อีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องน้ำสำหรับห้องนอนใหญ่นี้อยู่ด้านหน้าค่ะ นี่คือห้องน้ำสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ ก็เป็นห้องน้ำที่ สร้างไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ และด้านนี้นะคะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ที่อยู่ใกล้กับห้องนอนใหญ่นะคะ อันนี้จะทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ทำเป็นห้องดูหนังฟังเพลง home theater ก็ได้ หรือว่าถ้าใครซื้อบ้านหลังนี้ไปเป็นออฟฟิศนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นห้องทำงานของ เอ่อผู้บริหารหรือห้องทำงานของเจ้าของก็ได้ หรือจะเป็นสตูดิโอเป็นห้องตัดต่อนะสำหรับคนที่ทำงานเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าทำงาน production ก็ดีนะคะ และทุกห้องติดตั้งแอร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีทั้งแอร์ติดผนังแล้วก็แอร์ฝังเพดานนะคะ นี่คือส่วนห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนี้ใช้ห้องน้ำห้องนี้ และเขาก็มีห้องเผื่อมาให้อีกห้องหนึ่งนะคะ คือห้องนี้ค่ะ นะคะ ห้องนี้ก็ทำไว้โล่งๆ เราจะสามารถดัดแปลงเป็นห้องอะไรก็ได้ที่เราจะใช้ประโยชน์ใช้สอย นี่คือส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ แล้วเขาก็มีการทำสเต็ปขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เหมาะจะทำเป็นห้องพระค่ะ นะคะ ซึ่งอยู่จุดสูงที่สุดของบ้าน เดี๋ยวเราลงไปดูรอบๆบ้านกัน นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ สมมุติว่า จากจุดเนี้ยตรงกลางบ้านชั้นหนึ่งอะนะคะ ลงมาแล้วอ่ะตอนนี้เราทำงานอยู่ตรงนี้ เรานั่งกินข้าวตรงนี้ เราจะออกไปหลังบ้านอ่าเราจะออกไปหลังบ้าน นี่ค่ะ มีประตูออกหลังบ้านสองทาง ก็คือประตูด้านนี้นะคะ ก็ออกไปหลังบ้านได้ หรือจะออกด้านนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าแม่บ้านเขาปิดประตู เดี๋ยวเราออกด้านนี้กันนะคะ อ่า นี่ค่ะ ส่วนนี้คือออกไปหลังบ้าน คือ พื้นที่ดิน หนึ่งร้อยห้า ตารางวา บ้านหลังนี้สร้างเกือบเต็มพื้นที่นะ แต่ก็ยังมีที่ให้เดินรอบบ้าน รอบบ้านนี้นะคะ ก็มี มีระบบระบบสุขาภิบาลเรียบร้อย มีถังเก็บน้ำนะคะ มีปั๊มน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถที่จะเดินได้รอบบ้าน ตอนนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเดินไปด้านหน้าก่อนนะคะ เดินไปด้านนี้อ่าผ่านไปเนี่ยทำไว้เรียบร้อยนะคะทำรั้ว ทำราวกัน ความปลอดภัยเวลาปั๊มน้ำนะคะ เสียบไว้แล้วเรียบร้อย ปั๊มน้ำเรียบร้อยนะคะ นี่ ส่วนนี้ที่บอกว่าติดกับสตูดิโอโยคะนะคะ เขาปลูกต้นไม้ไว้ แน่นทีเดียวค่ะ นี่คือแอร์นะคะ นี่ออกมาตรงจุดที่เราเปิดกันค่ะ จุดนี้เนี่ยนะคะ เป็นลานกว้างๆสังสรรค์กันระหว่างสมาชิกในครอบครัวหรือว่าในบริษัท เป็นลานอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะคะ และนี่คือจุดหน้าบ้านที่เราเดินเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ มาถึงจุด สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ ลานจอดรถ บ้านหลังนี้จอดรถในรั้วบ้านได้สามคันค่ะ นี่ค่ะ ลานกว้างๆนี้ จอดรถได้สามคันแน่นอนนะคะ และถ้าจอดรถเสร็จแล้วก็สามารถเดินเข้าไปหลักข้างๆบ้านได้ เดินรอบบ้านได้เลยนะคะ และตรงนี้เนี่ย built-in ตู้ไว้ละ เป็นตู้ที่สามารถที่จะแบบว่าเก็บข้าวเก็บของอะไรต่างๆได้เห็นไหมคะ ตู้ใหญ่เลยทีเดียวค่ะ คือบ้านเนี่ยนะคะสำคัญที่สุดคือต้องมีที่เก็บของ ถ้าเป็นบ้านที่แบบว่ามีแต่ห้องใช้สอยไม่มีห้องเก็บของ อยู่ไปนานๆเนี่ยบ้านคุณจะรกค่ะนะคะ นี่เป็นบ้านที่ใคร เหมาะสมบ้าง เดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ วันแรกที่ตั้งมาดูบ้านหลังนี้นะคะ ตั๊กก็มองว่า เอ๊ะ ใครจะเหมาะกับบ้านหลังนี้ ถ้าเป็นครอบครัวที่อาจจะอยู่กันแบบอบอุ่น ชอบใช้พื้นที่ส่วนกลางสังสรรค์กันก็เหมาะค่ะ เพราะว่าเขามีพื้นที่ส่วนกลางเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนห้องน้ำในห้องนอนนั้น เจ้าของบ้านด้วยความที่เป็นโรคภูมิแพ้ ก็เลยไม่ได้สร้างห้องน้ำอยู่ในห้องนอน แต่ก็อยู่ใกล้กับห้องนอนไม่ได้ลำบากอะไร หรือถ้าจะใช้เป็นออฟฟิศ เหมาะมากที่จะเป็น Home Office นะคะ หรือว่าถ้าคนทำงาน production ก็เป็นสตูดิโอก็ได้ เพราะว่าจะมีส่วนที่ตั้งเป็นห้องสตูดิโอออกอากาศนะคะ จะเป็นไลฟ์สดก็ได้ จะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นห้องตัดต่อ ห้องทำกราฟิกอะไรเงี้ย มีส่วนที่จัดสรรได้อย่างลงตัวนะคะ ส่วนจุดที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็ทำบานเฟียมไว้ เป็นจุดกลางบ้านนะคะ เชื่อมต่อระหว่างหน้าบ้านที่อาจจะเป็นส่วนของพนักงานนั่งทำงาน ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นห้องประชุม เป็นส่วนของผู้บริหาร คือสามารถจัดสัดส่วนได้นะคะ สำคัญก็คือว่าวัสดุนั้นของดีค่ะ ข้างล่างเนี่ยนะคะ เป็นไม้มะค่า ข้างบนเนี่ยเป็นไม้ตะแบกค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไม้แท้ บ้านสมัยนี้ที่ใช้ไม้แท้สร้างหายากแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจบ้านที่สร้างบนพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้อยู่ในโครงการนะคะ อยากให้มาดูบ้านหลังนี้ค่ะ พื้นที่ดิน หนึ่งร้อยห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยหกสิบหก ตารางเมตรนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ อย่างระบบ home automation ระบบการขโมย ระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ เขาทำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์ฝังฝ้าอย่างดี เป็นแอร์ฝังฝ้าแบบนี้ สาม ตัว แล้วก็เป็นแอร์ติดผนังอีกหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะมองว่าบ้านหลังนี้ห้องนอนไม่มีห้องน้ำในห้องนอน ซึ่งก็อาจจะเหมาะกับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ คนที่ไม่สะดวกที่จะให้ห้องนอนมีความชื้น อันนี้นี่เป็นจุดเด่น แต่ถ้ามองว่าเป็นออฟฟิศนะคะ เป็นสตูดิโอเนี่ยแต่ว่าเหมาะสมค่ะ เพราะว่าข้างๆนี้ก็เป็นสตูดิโอโยคะ ลองมาดูค่ะ ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะ